ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านครับสวัสดี FC ทุกคนครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนกเขาสไตล์เราครับ สวัสดี สายๆวันที่4 ธันวาคมครับพ.ศ. 2567ครับ วันนี้เอาเจ้าลอยลมออกมา ไล่ครับ ไปลุ้นไปชมกันครับสิมีหมานบ่มีหมานครับเจ้าลอยลมนกเขาสไตล์เราครับ ไปกันครับ ครับผม หมานแล้วครับ เจ้าลอยลมจัดให้แล้วครับ นะครับ ทั้งอยู่ทั้งเทิงครับ จักสิได้ภาพบ่ได้ภาพเด้อครับ ตอนช็อตเหยียบ เดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งครับ หมานแล้วครับ หมานแล้ว เจ้าลอยลมนกเขาสไตล์เราครับ เอาลงมาให้เบิ่งครับผม ครับ หมานแล้วครับ เจ้าลอยลมจัดให้แล้วครับ เอาลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ หน้าตาเฉลยครับ เจ้าลอยลมนกเขาสไตล์เราครับ ครับ สุดท้ายก็ขอทิ้งไปด้วยภาพนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ฝากไว้ในเด้อครับ ช่องนกเขาสไตล์เราครับ เจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ